ซิลดา สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ เดี๋ยวมี FC มาจากที่ไหนนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ น่าจะเป็นคันที่เปิดไฟอยู่นะ เจ้าของรถนะ ที่เปิดไฟ
เราไลฟ์สดเฟซบุ๊กเหรอ เฟซบุ๊กผมเล่นไม่เป็น ถ้าเป็นวิดีโออ๋อวิดีโอ กล้องอยู่ไหนเนาะ
FC มาจากไหนนะ
มาไหว้ขอพร
อ๋อ FC มาไหว้ขอพร
จาก ลพบุรี ก็มีส่วนร่วมบริจาค
อ๋อ เป็น FC นะคะ เป็น FC ลุงพลนะคะ เป็นสายบุญนะคะ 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 ตอนนี้ก็คือมา ไหว้ขอพรกับองค์ปู่เนาะ มีส่วนร่วมสร้างองค์ปู่มาแล้วนะคะ นี่เลยได้โอกาสมาถึงที่เลย
นี่ค่ะก็กำลังไหว้ขอพรอยู่นะคะ
สามท่าน คือท่านได้มี ส่วนร่วมสร้างองค์พ่อปู่นะคะ แล้วทีนี้ก็เลยถือโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรนะคะ กราบไหว้ขอพรนะคะ เป็น FC นะคะ เป็น FC สายลุงพล
อันนี้ผมเอาลงไปในช่องได้ไหม
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นะ
ลงในช่องได้นะครับที่
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เขาอนุญาตนะครับ
เป็น FC พันธุ์แท้เลยนะเนี่ย
อะไรนะคะ
อ๋อ นะคะ แต่ว่าเป็น FC เนาะ เป็น FC แบบ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมสร้างปู่เนาะ องค์พ่อปู่มาแล้วนะคะ
ค่ะ
เลยได้โอกาสเนาะ
โชคดีนะครับ
ค่ะ
ขอให้ประสบความ
โอเคค่ะ
ได้โอกาสมากราบไหว้ขอ
สำเร็จ
ค่ะ
ให้เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
เสียดายไม่ได้เจอลุงพล
ที่มาไหว้ขอพร
ขอภาพ FC ด้วยนะคะ
FC นะ
นะคะ
ขอถ่ายด้วยใช่ไหม
ร่วมด้วยก็ได้นะคะ ยินดีค่ะยินดี เข้าด้วยกันก็ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
ไม่ถ่ายเลย
ยินดีค่ะ คุณมานาคะเชิญค่ะ
ครับผม
ด้านนี้
คนเดียวคนเดียว
เชิญค่ะเชิญ
นาก็ได้มีโอกาสได้ทำถ่ายรูปคู่ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คู่ด้วยนะครับ
โอ้เดี๋ยวลืมดูหลวงปู่ไปดู
ฝากถือกล้องให้หน่อยฝากถือกล้องหน่อย
ค่ะ ยินดีค่ะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ขอให้สมมาตรปรารถนานะครับที่ขอไว้นะครับ
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เว้นไว้แค่นี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราคอยตามคลิปหน้านะคะว่า พี่นานาจะพาเราไปไหนนะคะ
ด้วยนะครับเพราะว่า
จะพาเราไปไหนนะคะ เดี๋ยวตามดูนะคะ ตามดูว่าพี่นานาจะพาเราไปที่ไหนนะคะ
ต้องเข้าทางนู้นสิคะ รอดเอารอด
อ่า
นี่ไงจะได้เห็นหน้านี่ไงตรงนี้อ่ะ
มุมนี้จะสวย
ใช่มุมนี้จะสวย
มุมนี้จะตรงเลยค่ะ
เอาคุณน้องตัวสูงถ่ายให้คุณยายหน่อยคุณน้องมือโปร
ได้ได้ได้ ได้ครับ
เอาคุณน้องมือโปร เอากล้องนี้ดีกว่าจะสวยนะ
เปิดอยู่ครับเปิดอยู่ฮะตอนนี้เห็นคุณจิมาอยู่
ค่ะ ไหนกาแฟตรงไหน
จะล็อก
จะลงยังไม่ลงนะคะ ว่าจะ
อ๋อมันต้องเซ็นเซอร์ด้วยมือถ้าเอาอันนี้เอา
นี่นะคะ
ไม่ได้ค่ะเมื่อวานนี้ลุงก็อยู่ทั้งวันค่ะ
ลงไม่อยู่
ให้คุณยาย
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ถ่ายรูปค่ะ
อ้าว แป๊บนึง เดี๋ยวหากล้องก่อน กล้องอยู่ไหนเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
FC มาแต่ทางไหนเนาะ
หนึ่งสอง
สายบุญ
ฮะ
สายบุญเคยร่วมสร้างองค์พ่อปู่
หนึ่งสอง
อ๋อจากลพบุรีนะครับมาจากลพบุรีและสกลนะครับผม
ครับผม โชคดีปลอดภัยนะครับขับรถปลอดภัยนะครับ
วันนี้
ขอให้เจริญเจริญ